วันนี้มีคนไข้ ไหล่ติดเยอะมากนะครับไหล่ติดนี่เป็น เป็นปัญหาเป็นโรคฮิตมากนะโรคฮิตของของทุกคนนะ คำว่าไหล่ติดเนี่ย ไม่ใช่อยู่จะเป็นนะมันจะเกิดจากการบาดเจ็บก่อนนะบาดเจ็บที่ไหล่ นะบาดเจ็บที่ที่ไหล่หรือว่าที่คอที่อะไรที่มันมีการบาดเจ็บเราไม่อยากขยับอย่างเงี้ย แล้วมันเกิดการอักเสบมามันเกิดการยึดอย่างเงี้ยมันถึงเป็นปัญหาไหล่ติดนะมีการบาดเจ็บเจ็บปวดก่อนไม่ขยับพอขยับแล้วพอดีขึ้น ขยับได้ไปยกแขนกันมาเฮ้ยทำไมไหล่ไม่ไปเราเรียกว่าไหล่ติดนะ ถ้าเป็นใหม่ๆก็ปวดมากนอนไม่ได้อะไรเงี้ยก็ต้องรักษาได้อย่าปล่อยให้มันติดนะ การที่เรารู้ได้ไงว่าไหล่เราติดนะไหล่เรามีฟังก์ชันนะมีหน้าที่ง่ายๆนะ โดยการเช็คที่แขนนะ คือเราถ้ามันไหล่ติดเนี่ยรักษาง่ายๆรักษาด้วยตัวเองนี่แหละนะอย่าให้มันเป็น หน้าที่แรกคือยกแขนให้มันตรงเนี่ยเนี่ยยกขึ้นมาอย่างนี้นะยกอย่างเงี้ย วันนี้มีไหล่ติดขวาเยอะมากยกอย่างเงี้ย เนี่ยยกมันจะยกได้สุดนะเนี่ยยกขึ้นตรงๆเงี้ยตั้งนิ้วโป้งขึ้นอย่างเงี้ยก็ได้ยกขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยท่าแรกเรียกท่าเรียกท่ายกยกแขนอย่างเงี้ย ถ้ามันยกไม่ได้อย่างเงี้ย เราดันขึ้นไปอย่างเงี้ยได้แปลว่านี่ไม่ใช่ไหล่ติดนะอันนี้กล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่ถ้ายกขึ้นมาอย่างเงี้ยเจ็บเราก็ไม่ได้แล้วเจ็บเนี่ยไหล่ติดแล้วนะถ้ายกตรงๆอย่างนี้นะท่าหนึ่งนะให้เราเช็คอย่างนี้ถ้ามันยกได้สุดก็แปลว่าไหล่ไม่ติดท่าสองคือท่ากลาง นะท่ากลางอย่างนี้ นะกลางกลางขึ้นมาอย่างนี้ก่อน อ่ากลางได้ไหมอย่างนี้ นะ เราก็ลองหมุนมือสิ เฮ้ยกลางได้อย่างนี้คือไม่ติดถ้ายกนี้เราเจ็บโอ้โหเจ็บแป๊บเลยเราก็ยกไม่ได้กลางก็ไม่ได้ติดนะ ยกตรงๆนะกลางนะแล้วก็ไปข้างหลังอย่างนี้ นะไปได้ไหม นะไปไม่ได้ก็ติดเหมือนกันท่านี้จะติดที่หลังนะท่าสุดท้ายก็คือท่าไพ่หลังอย่างนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยจะใส่เสื้อชั้นในใส่ไม่ได้ละจับไม่ได้นี่ นะเช็คแค่นี้เองถ้าไพ่หลังไม่ได้ก็ไหล่ติดถ้ากลางไม่ขึ้นก็ไหล่ติดนี่กลางไม่ได้นะ ไปหลังไม่ได้อย่างเงี้ยมันอยู่แค่เนี้ยนะส่วนอย่างนี้ก็ มันเป็นท่าอีกอื่นๆอีกก็ลองเช็คได้นะคราวนี้เวลามันติดแล้ว อาจารย์ว่าไปลำกระบองไปใช้กระบองนะอย่างนี้เวลาดัดแล้วนะ เวลาใช้กระบองไม่ยากเลยนะฮะกระบองใช้ง่ายมากเราทำให้ไม่ได้ทุกท่านะท่าแรกของกระบอง นะจับอย่างนี้นะครับจับเราเรียกว่าท่าพายเรือนะเหมือนคล้ายๆเราจะพายเรืออันนี้เราเป็นข้างขวานะอาจารย์เป็นข้างขวาจับอย่างนี้ ถ้ายกอย่างนี้ได้มันมันมันปกติใช่ไหม จับอย่างนี้ คนเจ็บนี่ทำไม่ได้จริงๆนะ แต่ต้องทำนะเพราะว่ามันมันมีปัญหา นะเอามือเนี่ยเป็นตัวดันนะอย่างนี้นะครับง่ายๆนะมีกระบองก็หยิบขึ้นมาได้ วางไว้ข้างหน้าอย่างนี้นะ ถ้ามันยกได้ประมาณนี้มันจะเจ็บเนี่ย นะเราจะยกดันขึ้นมาใช้มือนี้ดันนะมือนี้ไม่ต้องทำอะไรมือนี้จับไว้แน่นๆนะอย่างนี้นะดันขึ้นมาอย่างนี้ดันนะ ดันขึ้นอย่างนี้นะฮะ ดันดัน เนี่ยใช้ใช้การดันนะ ดันขึ้นมาเจ็บไหมพอเจ็บเราค้างไว้ นะใช้มือหนีบไว้นะ ดันขึ้นมานะ นะ เจ็บแล้วค้างไว้นะไปได้นะนี่ท่าแรกนะ ฮะท่าพายเรือมันจะเหมือนกับพายเรืออย่างนี้นะ เราดันไปใช้ฝั่งนี้แต่อันนี้อันนี้ท่าแรกก่อนก็คือดันอย่างนี้ หนึ่งดันขึ้นไป สอง อันนี้ต้องเป็นตัวดันนะ สามนะแทบจะเหวี่ยงเลยนะเนี่ย สี่เอาเท่าที่ได้นะค้างไว้นะครับ นี่นะ ค้างไว้ เนี่ยท่าแรกๆดันขึ้นไปอย่างนี้ นะพยายามงอขาอะไรอย่างเงี้ยได้ดันอย่างเงี้ยใช้ใช้ตัวดันขึ้นไป อือหือ เกือบได้แล้วเนี่ย นะ ดันอย่างนี้นะ อันนี้มันง่ายนะอาจารย์ไม่ใช่ไหล่ติดถ้าคนไหล่ติดทำไม่ได้นะก็ค่อยๆเอาอย่างนี้ท่าแรก นะท่าที่สองก็คือ ยกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ไปข้างหลังก็เปลี่ยนมือเอาเป็นมือฝั่งนี้ไง อย่างนี้ไงใช่ไหม ก็ใช้มือเนี่ยอย่างนี้ ดันลงไปเลยอย่างนี้จับอย่างนี้ไว้ดันอย่างนี้ เนี่ยเหมือนเราสะพายเรือเหมือนพายเรือไหม ดันลงไปอย่างนี้ เนี่ยดันไปข้างหลังเห็นไหมอันนี้จะไปได้ถ้ามันเจ็บก็ค้างไว้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปล่อย กดตรงนี้กดกดที่มือบนเนี่ย นะ นะเมื่อกี้ไปอย่างนี้แล้วนะเราก็มาอย่างนี้นะไอ้ ไอ้สามก็คือกลางกลางก็คือ เป็นข้างขวานะเอาพาดอย่างนี้นะครับนะ จับอย่างนี้ก่อนนะมือซ้ายไม่ได้ไม่ได้เป็นไหล่ติดนะมือขวาไหล่ติดก็พาดอย่างนี้ไว้ นี่พาดพาดเกี่ยวไว้อย่างนี้ นะเราจะดึงขึ้น นะดึงขึ้นมาจับตรงนี้ อย่างนี้นะมันกลางไม่ได้ก็มือนี้จับไว้ อย่างนี้นะ ขึ้นมาที่ เจ็บไหมเจ็บก็ค้างไว้หนึ่งสองสามค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบปล่อยนี่นะ ยืดยืดด้านขวา กดฝั่งนี้ฝั่งนี้ให้มันรีแลกไว้ มันจะเจ็บมากก็รีแลกไว้อ่าค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าอย่างนี้นะจนกว่ามันจะขึ้นได้ประมาณนี้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ตึงก็ค้างไว้ ก็ปล่อยลงมามือนี้กดนะมือนี้ผ่อนมือมือขวานี่รีแลกไว้นะผ่อนไว้ นะนี่กลางนะครับกลาง อ่านะคราวนี้ตัวอีกตัวหนึ่งที่มีปัญหาท่านี้แก้ดีมากก็คือ บริเวณไหล่จะมีเขาเรียกว่า แคปซูล adhesive capsulitis ก็คือไหล่มันติดแข็งมากพังผืดมันข้างในมันมันเกาะเราจะหมุนการหมุนไหล่เนี่ยให้หมุนเหมือนเหมือนท่า pendulum หมุนออกไปข้างนอกอย่างนี้ นะก็คือหมุนหมุนท่าเนี่ย หมุนเหวี่ยงไปอย่างนี้ เห็นไหมเหวี่ยงออกไป หมุนออกไปเหมือนท่ากรรเชียงนะหมุนอย่างนี้นะ หมุนไปเลยนะมันจะนวดบ่าด้วยแล้วก็หมุนไหล่ใช้มือนี้เป็นตัวหมุนนะอันนี้มัน relax ไว้นะมือขวา อาจารย์เป็นมือขวานะครับอย่างนี้นะ หมุนนะครบยัง เนี่ยท่าเนี้ยต้องทำไปเลยนะเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเราจะเอาท่านี้ก่อนอย่างนี้ ท่าเริ่มต้นทวนนะดันขึ้นมานะเขาเรียกว่าท่า แต่ดันขึ้นนะในท่า flexion นะ เราก็เปลี่ยนมือมาเป็นฝั่งนี้ดันลงไปเป็นท่า extension ก็คือเหยียดแขน อ่าอย่างนี้ ดันนะมือนี้ดัน นะแล้วก็ท่า กลางเห็นไหม ขึ้นมานะเกี่ยวอย่างนี้ ขึ้น ค้างไว้นะแล้วก็ดันขึ้นไป นะพอมันมันครบแล้วเราก็หมุนออกไปหมุนเวียงออกไปใช้มือนี้หมุนมือซ้ายหมุนเวียงไปข้างหลังอย่างเดียวไม่ต้องเวียงมาข้างหน้านะครับอันนี้ก็ทำท่าพวกนี้ ให้มันให้มันคลายถ้าเราคนที่ปวดไหล่ค่อยๆทำนะอย่าปล่อยให้มันติดนะแล้วก็ท่าสุดท้ายที่ต้องทำก็คือท่าอันนี้จะยากหน่อยก็คือ ท่าของการไพล่หลังนะก็อย่างนี้ จับอย่างนี้นะครับ มือนี้นะ มือนี้หงายมือนี้คว่ำอย่างนี้นะนี่หงาย นะเราจะดึงอย่างนี้นะดึงดึง ดึงไปดึงดึงมันจะเป็นอย่างนี้ จับอย่างนี้นะอันนี้คว่ำนี่จับอย่างนี้แล้วนี่หงายมืออย่างนี้จับคนละแบบนะดึงอย่างนี้ ดึงแล้วค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไอเนี้ยไม่ต้องปล่อยแต่นี่เลื่อนมาได้อ่ะดึง เห็นไหม ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะตึงมากเพราะตรงเนี้ยข้างหน้ามันจะเป็นพังผืด พังผืดจะเกาะตรงนี้มากที่สุดหลังจากที่ไหล่หายแล้วเราก็ดึงท่าเนี้ยมากๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบดึงนะ พอดึงไปสักระยะระยะหนึ่งแล้วเฮ้ยมันดึงแล้วมันไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยปวดแล้วมันเท้าเซลได้แล้วก็เปลี่ยนงัดขึ้นมาอย่างนี้ ไปที่ข้างหลังอย่างนี้นะอันนี้จับเหมือนเดิมนะอันนี้ก็มาเปลี่ยนข้างบนนี้ จับแน่นๆตรงนี้ก็จับแน่นๆแล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะดึงผลักมาหลังดึงขึ้นมา ค้างไว้ ก็ผ่อนลงไปนะค้างไว้นะดึงแล้วค้างไว้ แล้วก็ผ่อนนะไล่ลงมาดึงเข้าไปจนกว่ามันจะสุดถ้าดึงสุดอย่างนี้แปลว่าจะหายหมดแล้วอาการไหล่ติดจะหายเพราะว่า มันได้ทุกท่าแล้วแต่ท่าเนี้ยเป็นท่าที่ยากสุดเราเรียกว่าท่า ถูหลังนะแต่ให้ค้างไว้ท่านี้จะยากนะก็พยายามทำให้ครบทุกท่า นะโดยใช้กระบองหรือใช้ไม้อะไรก็ได้ที่ที่เรามีอยู่เนี้ย นะถ้าเห็นแล้วว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์คนเป็นไหล่ติดเยอะก็แชร์ให้คนอื่นเขาดูด้วยว่า มันใช้กระบองได้แล้วก็ ทำตอนที่มันเจ็บก็ทำได้แต่ นะถ้าตอนที่มันติดทำไม่ได้เพราะมันเจ็บมากนะค่อยๆทำอย่าให้รู้สึกเจ็บนะอย่างเช่นเราดึงอย่างเงี้ยมันเจ็บก็ค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็ค้างๆค่อยๆไล่ขึ้นมานะค่อยๆดันขึ้นมานะมีเวลาก็หยิบไม้กระบองหรือไม้ไผ่ก็ได้อันนี้ท่อ พี วี ซี ขนาดหนึ่งนิ้วนะ อันนี้ขนาดหนึ่งนิ้วความยาวก็ประมาณวาหนึ่งอ่ะประมาณสัก ร้อยห้าสิบห้าสิบห้า นะ นะท่อไม่มีขายนะไปซื้อเองอาจารย์ไม่ได้ขายท่อนะขนาด นิ้วหนึ่งนะ นะโอเคนะ กดไลค์ให้ด้วยนะกดแชร์ด้วย